ก่อนอื่นสิ่งแรกที่ผมอยากจะ ทำก็คืออยากจะขอขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่ได้แสดงออกถึงความสามัคคี ความจงรักภักดีและในการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติในช่วงตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างเช่นจะเห็นได้ว่าประสบนิกรก็ยังหลั่งไหลมาลงนามถวายพระพรนะครับด้วยความห่วงใยพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งจากแถลงการของสำนักพระราชวังนะครับฉบับล่าสุดก็พระอาการก็ดีขึ้นโดยลำดับนะครับผมคิดว่าการที่พี่น้องประชาชนประสบนิกรชาวไทยได้สมัครสมานสามัคคีแสดงความห่วงใยและแสดงออกนะครับด้วยการมาลงนามถวายพระพรและก็สังเกตจากการแสดงความคิดเห็นต่างๆนั้นก็เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่หลอมรวมจิตใจของพี่น้องประชาชนคนไทยนั้นเป็นสถาบันที่ทำให้บ้านเมืองของเรานะครับมีความสงบเรียบร้อยมีความสมัครสมานสามัคคี